สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Frammy Funny Channel วันนี้นะคะเฟยก็จะมาทำบราวนี่นะคะ โดยใช้แป้งสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นบราวนี่นะคะนี่เลย เฟยไปซื้อมานะคะให้ทุกคนไปซื้อได้ที่ Tesco Lotus นะคะ หรือว่าร้านเบเกอรี่อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วเฟยก็จะมาทำกันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมแล้วก็อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีถ้วยเอาไว้ใส่นะคะ แล้วก็จะมีที่คนนะคะ ต่อไปส่วนผสมก็จะมีบราวนี่นะคะ แป้งของบราวนี่ แล้วก็จะมีเนย นะคะ แล้วก็เอาช้อนมาใส่ด้วยนะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีไข่ สองฟอง แล้วก็จะมี ถ้วยนะคะ เอาไว้ใส่ แล้วก็ใส่ไปในเตาอบนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ ที่เฟรมได้ทำไปนะคะ ก็คือเฟรมจะทำเป็นแบบนึ่งใช่ไหม แต่ว่าคือเฟรมได้ไปซื้อเตาอบมาแล้วนะคะ แล้วเฟรมก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยใส่แป้งบราวนี่นะคะสำเร็จรูปลงไปนะคะ อ่า ให้ทุกคนนะคะ เทลงไปให้หมดถุงเลยนะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ สองฟอง หรือว่าถ้าใส่สองฟองแล้วมันยังไม่เหลว มันยังข้นอยู่นะคะ ให้ทุกคนใส่ฟองที่สามลงไปด้วยนะคะ แล้วก็พอใส่ไปแล้วสองฟองนะคะ ให้ทุกคนลองคนนะคะ ลองคนดู แล้วถ้ามันยังมันยังไม่เหลวพอนะคะ ทุกคนใส่ฟองที่สามลงไปนะ แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะใส่ฟองที่สามลงไปนะคะ ให้ทุกคนใส่เนยลงไปก่อนเพื่อทดสอบว่ามันยังข้นไปหรือเปล่า ต่อไปนะคะ ก็ใส่เนยลงไปนะคะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเนยจะทำให้มันเหลวขึ้นนะคะ มันจะได้ใส่แม่พิมพ์ได้ง่ายนะคะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ มันก็จะเหลวๆเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเฟยจะบอกว่าเฟรมใส่ไข่ฟองที่สามไปด้วยนะ เพราะว่าคือเฟรมใส่ไปสองฟองแล้วมันยังข้นนะคะ มันยังไม่เหลว มันใส่แม่พิมพ์ไม่ได้ก็เลยต้องใส่ฟองที่สามไปนะคะ ต่อไปนะคะให้ทุกคนเนี่ยเอาแม่พิมพ์นะคะ หรือว่าถ้วยที่ทุกคนเตรียมไว้นะคะ มาใส่บราวนี่ลงไปนะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่นะคะให้ทุกคนเนี่ย เอาช้อนมาเอาเอาช้อนมาตักนะคะ ห้ามใช้ไอ้ที่คนเนี่ยมาใส่นะคะ มันจะใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ ใช้ช้อนโต๊ะนะคะในการใส่ เวลาที่ใส่นะคะให้ใส่ไปครึ่งครึ่งครึ่งภาชนะที่ทุกคนใส่นะ ถ้าสมมติว่าทุกคนใส่แม่พิมพ์ก็ให้ใส่ครึ่งแม่พิมพ์นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมา มันก็จะพอดีเลยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนใส่เต็มเนี่ย มันก็จะขึ้นมาล้นนะคะ แล้วก็ทำตามที่ทุกคน ถ้าสมมติทุกคนอยากทานเยอะนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำเยอะๆเลยนะ แล้วก็อันนี้คือเฟยจะทำให้คนอื่นด้วยนะคะ เฟยก็เลยจะใส่เต็มถาดเลยนะ อ่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบเนาะ แล้วก็อ้อลืมบอกทุกคนไปนะคะ อ่า เอาถ่าน เอาเขาเรียกว่าอะไรถ่านรองเตาอบมาวางด้วยนะคะ ห้ามใส่แบบนี้ไปเลยนะ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะคะ ต้องเอาถ่านมารองก่อนนะ มันไม่ใช่ถ่าน มันคือฐานนะทุกคนที่มันรองอ่ะ เออ นั่นแหละ อ่า เสร็จแล้วนะคะทุกคน เต็มถาดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เฟยก็จะเอาไปเข้าเตาอบนั่นเองนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใส่เตาอบได้เลยนะ แล้วก็เปิดไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ที่เฟรมไปดู ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีมาเนี่ย เฟรมดูมาจากหลังกล่องนะคะ ที่ทุกคนใช้มันจะเป็นกล่องอันนี้ใช่ไหม แป้งอเนก เอ้ยไม่ใช่ แป้งสำเร็จรูปนะคะ ของบราวนี่ให้ทุกคนเนี่ยดูหลังกล่องเลยนะ มันจะมีบอกอยู่นะคะว่าใช้เวลากี่นาทีกี่องศาอะไรประมาณนั้นนะคะ ให้ทุกคนดูหลังกล่องได้ไม่ต้องทำตามเฟรมนะ ให้ดูหลังกล่องเอานะคะ แต่ถ้าหลังกล่องเหมือนกับเฟรมก็ทำตามเฟรมนะคะ
โอเค แค่นี้แหละ
อ่าตอนนี้นะคะเฟรมก็ได้เอาบราวนี่นะคะ ออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คือมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนบราวนี่มันเหมือนเค้กช็อกโกแลตนะคะทุกคนแบบนึ่งอ่ะที่เฟรมทำไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นตัวไอไว้ตรงนี้ให้ จะมาลองชิมนะ อืมอร่อย อืมอร่อยค่ะทุกคน มัน มันไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลตนะ เฟรมว่ามันไม่เหมือนไอ้บราวนี่เฟรมว่ามันเหมือนกับเค้กช็อกโกแลตนะคะ แบบนึ่งอะที่เฟรมทำให้นะคะ แบบนั้นอะเฟรมว่ามันคล้ายๆกันนะคะ ทุกคน ก็ทุกคนนะคะก็สามารถไปหาซื้ออุปกรณ์นะได้นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่หรือว่าเทสโก้โลตัสแมคโครอะไรต่างๆนานานะคะ ทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ใครที่อยากจะทำนะคะ ก็ทำตามสูตรที่เฟรมให้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย
อืม อ้าวมันบันทึก